มาแล้วจ้าคุณผู้ชมกินข้าวไม่กินหวานมันก็จะไม่ครบสิคะเศรษฐีป้ายแดงทั้งทีใบตองขอพาคุณผู้ชมมาลองร้านนี้เลยเอาใจสายหวานกันนิดนึงสำหรับใครที่ชอบอะไรที่มันไส้ทะลักทะล้นทลายวันนี้ขอพามาทานร้านนี้ค่ะบัวลอยปริญญาลาวาไส้ทะลักค่ะร้านนี้อยู่แถวถนนบรรทัดทองแล้วก็เป็นร้านที่ถูกอกถูกใจของคนรุ่นใหม่มากๆนะคะแต่ต้องบอกว่าเรื่องราวชีวิตของเขาไม่ธรรมดาเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเคยโดนโกงจนเป็นหนี้ถึง10 ล้านบาท ตัดสินใจออกจากงานเลยค่ะแล้วก็มาต่อยอดธุรกิจของที่บ้านตัวเองจนตอนนี้กลายเป็นร้านบัวลอยปริญญาลาวาไส้ทะลักที่เปิดไปแล้วถึง50 สาขาทั่วประเทศเอาอย่างนี้ดีกว่ามาคุยคนเดียวมันจะไม่สนุกดิฉันขอตามหาภรรยาของบัวลอยก่อนนะคะ บัวผาน โอ๊ย อุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตองคะ
เอาสั่งอะไรไปบ้างแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้สั่งจะรอเธอเนี่ยแต่พี่ก็มองไว้ก็จะเป็นเซตรวมรสเนาะ
หรอ ใช่เอาให้ครบ
เราก็กินอย่างละลูกอย่างนี้
11นี่คือทานหลายคน
คนเดียว
ค่ะสั่งเลยค่ะ
นะคะก็กินแทนข้าว
อ๋อเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปเรื่องเนี้ยยาวเขาอยู่น้องค่ะเจ้าของร้านอยู่ไหมคะ
เขาอยู่เหรอเขาอยู่เหรออ๋ออยู่เรียกสิ เชิญหน่อยดิคะ
เจ้าของร้านอยู่ไหนคะเจ้าของร้านอยู่ไหมคะ
นี่ไงมาแล้ว
มาแล้วโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณการเล่าก่อนว่าไอ้บัวลอยลาวาไส้ทะลักของเราอ่ะคือยังไงคะ
ครับผม บัวลอยของเราเนี่ยจะเป็นลาวาทุกไส้เลยพอผ่าออกมาหรือกัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะพรวดออกมา
ไส้ไหล
ทะลักออกมาเต็
แตกออกมา
ออกมาเ
มปาก
ใช่ครับเป็น
ลย
เลย
ลาวาเป็นไส้ลาวาออกมา
อ๋อ
มันไม่ห่วงไง
ใช่แล้วตอนนี้มีไส้อะไรบ้างมีทั้งหมดกี่แบบคือตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลยค่
ละลานตามากเลยค่ะน้อง
เรามีทั้งหมด11
ะ
ไส้นะครับก็จะเป็นไส้งาดำ
ค่ะ งาดำ
ลาวาคัสตาร์ดไข่เค็ม
ค่ะ
นะครับลาวาครีมเผือกนะลาวา
ค่ะ
choco banana
อุ๊ย
นะฮะลาวามัทฉะ charcoal
ค่ะ
นะครับอันนี้ชาไทยอัญชัน
อุ๊ย
นะครับอันนี้เมลอนญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับผมครีมถั่วแดงนมชมพูแล้วก็2รสชาติใหม่จะเป็นลาวาบลูเบอร์รี่แล้วก็ลาวาคาราเมลครับ
เห็นเยอะขนาดนี้พี่ปานอยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุด
อยากรู้
ขายดีสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นสูตรดั้งเดิม30
ค่ะ
ปีของคุณพ่อคุณแม่เลย
นี่ไง งาดำ
บัวลอยลาวางาดำ
พี่ก็ชอบอันนี้
ลาวางาดำใช่ไหมโทษนะคะร้านเปิดมากี่ปีแล้วนะ
ใช่ครับ ปัจจุบันนี้แบรนด์เราตั้งมาประมาณ6 ปีได้แล้วครับ
6 ปี 50 สาขา
6 ปี50 สาขา
ครับผม
ถามอายุเลยได้ไหมคะ
ก็ประมาณ34 35แล้วครับ
แล้วที่มาของชื่อร้านบัวลอยปริญญานี่คือยังไงคะ
คือตัวผมเองเนี่ยจบปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย
ค่ะ อุ
นะครับแต่ว่าเราไม่ได้เอาปริญญาไปใช้เลยฮะ
้ย
อืม
แต่ผมจำได้คร่าวๆว่าแบบตอนที่เราจบปริญญาพ่อแม่เขาค่อนข้างที่จะภูมิใจเนาะวันหนึ่งที่เราเปิดร้านขนมอะครับผมก็เลยอยากจะเอาชื่อนี้ทำให้เขาได้ภูมิใจอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ครับผมก็เลยกลายเป็นชื่อปริญญาครับแล้วก็เป็น
เป็นปริญญาชีวิตนะ
บัวลอยใส่หมวกปริญญาอย่างนี้ผมว่ามันดูน่ารักดีครับ
จริง ดูน่ารักดีก็เลยได้เป็นแบบมาสคอตของร้านเลย
ใช่ครับผม
ใช่
งั้น ถามเลยแล้วกันว่ารายได้
รายได้เฉลี่ยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
4-5 หมื่นต่อวันครับผม
ต่อวัน
อ๋อเหรอ
ต่อวันครับ
อันนี้คือช่วงก่อนโควิดไหม
นี่คือการขายบัวลอย
ช่วงก่อนโควิดเนี่ยจะทะลุไปถึง 60,000 เลย
ว้าย
ก็เขาสั่งก็แบบเนาะสั่งแก็บสั่งอะไรกัน
ครับผม ใช่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ยอดก็จะ drop ลงมานิดนึงครับจะอยู่ประมาณสัก 40,000 30,000ไปปลาย40,000ออเดอร์ก็
อ๋อ
วันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสัก 1,200 ถึง 1,500 ออเดอร์
โอ้โห พี่สงสัยคือเวลาคนขายของกินเนี่ยความยากของเขาคือของมันเสียได้
ไหว ค่ะ อื
ครับผม
เขารักษายังไง
ม อ่า
จริงๆแล้วสินค้าเราอ่ะไม่มีสารกันบูดเลยแล้วเราก็จะทำสดใหม่ทุกวัน
เออ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็จะเป็นการอุ่นไว้ตลอดเวลาแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ทันได้เสียหรอกครับจะหมดก่อน
ตลอดอืม ใช่
อุ้ยอยากมีคำนี้
ครับผม
ต้องปั้นกันตั้งแต่กี่โมง
เออ
เด็กๆเขาผลิตกันเนี่ยวันหนึ่งก็อยู่แถวๆประมาณสัก 20,000 ลูก ผลิตกันวันหนึ่งมา 20,000 ลูกต่อวันแล้วก็กระจายสินค้าออกไปทั่วประเทศ
ค่ะ ส่งไปตามสาขาเราทราบมาว่ามีบัวลอยที่เป็นแบบแช่แข็ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขายด้วยไหมคะ
ก็มีเหมือนกันอยู่ที่กล่องหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่160 บาทนะครับก็จะมีทั้งหมด24
อ๋อ
ลูก
แล้วเวลาคนที่ซื้อไปเขาจะทานยังไงอะคะ
จริงๆแล้ววิธีการต้มง่ายมากๆครับ น้ำเดือด
ค่ะ
ใส่ลงไปในน้ำเดือด5 นาทีทานได้เลย
อ่า ขึ้นแล้วทานได้เลย
ง่ายๆแค่นั้นเลยครับ
ก็คือเหมือนทำบัวลอยทานที่บ้านได้อะพี่
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
ปาน
ใช่
จริงๆเส้นทางของร้านเขาเนี่ยมีเรื่องราวต้องคุยกันเยอะเลยแต่ว่าพี่ปานที่สั่งไว้ได้ยังคะตะกี้
อืม ได้ยังคะได้แล้วได้แล้ว
ได้เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อได้แล้ว
เออเพราะเดี๋ยวพี่จะขอตัวก่อนเพราะว่าจะต้องเอาไปฝากลูกน้องก่อน
ค่ะ อ๋อ
นั่นแหละเดี๋ยวค่อยมาใหม่เดี๋ยวกลับมาพออยู่ได้ค่ะเดี๋ยวมานะคะ
ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ
คร
เดี๋ยวมาค่ะ
ค่ะ
ับขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในกันต่อนะคะไปค่ะ
ได้ยินดีครับผม
โอ้โหพี่ปานของเราวันนี้ห่วงทีมงานสุดที่ love ที่รองานอยู่หรือรีบเอาบัวลอยกลับบ้านไปก่อนล่ะครับเนี่ย <laughs> หิ้วกลับบ้านจนเต็มไม้เต็มมือกันเลยนะครับแต่เรื่องราวเส้นทางเศรษฐีของบัวลอยปริญญาลาวาไส้ทะลักยังไม่จบเพียงเท่านี้มีหนี้เป็น10 ล้านทำยังไงถึงกลับมาลืมตาอ้าปากได้จนถึงทุกวันนี้
เมื่อกี้เราคุยกันไปว่าอดีตเคยเป็นหนี้ถึง10 ล้าน
ครับ
แล้วปัจจุบันก็คือปลดหนี้หมดแล้ว
หมดครับผม
จริงไหมคะ
จริงครับ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก่อนหน้านี้เราสองคนนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมด้วยกันมันถึงจุดหนึ่งที่เราล้มอะครับ
อืม ค่ะ
เราก็มืดบอดเนาะไม่รู้จะไปหาเงินใช้หนี้ยังไง
อืม อืม
ก็ไป กู้เงินนอกระบบ พอเราไม่มีเงินใช้หนี้เขารถที่เรามีก็โดนยึด
อืม อ๋อ
ก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องไปผ่อนกุญแจกับไฟแนนซ์อีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือหลายทอดหลายทอด
ใช่ครับไอซ์เนี่ยเขาก็ต้องไปเป็นลูกจ้างขายนาฬิกาอยู่ที่ชลบุรีไม่พอใช้หนี้ผมก็ไปคุยกับแม่
อืม
คือต้องบอกอย่างนี้กันว่าสูตรที่เรามีทุกวันนี้มันเป็นการต่อยอดจากสูตรของที่บ้านทำส่งตามภัตตาคารตามโรงแรมตามเยาวราชเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับวันหนึ่งเป็นร้อยร้อยแพ็คเนี่ย
อืม อืม
เขาเอาไปขายเนี่ยจากรถเข็นข้างทางอ่ะจนตอนนี้เขามีตึกเขาซื้อตึกจนเขามีเงินเก็บหลายสิบล้านอ่ะเขายังทำได้เลยอ่ะทำไมเราถึงไม่คิดจะทำบ้าง
ค่ะ แต่เรายังไม่ได้เลยใช่ไหม อ่า
นั่นก็คือจุดเริ่มต้นแต่ปัญหาหลักเลยอ่ะเงินทุน มีเงินอยู่120 บาทอ่ะผมก็คุยกับไอซ์
ค่ะ
ก็เลยบอกไอซ์ว่า เนี่ยพี่อยากจะเปิดร้านนะเขาก็ถอดทองของเขาออกมาให้เลย ทองตอนนั้นก็เอาไปจำนำได้เงินมาประมาณ 50,000 บาท
ค่ะ
ก็มาซื้อรถเข็นซื้อโต๊ะซื้อเตาซื้อต่างของต่างๆมากมายนะครับหมดเงินไปประมาณ 50,000 บาท
เป็นรถเข็น
ใช่เป็น
ขายบัวลอย
อยู่บนฟุตบาทฝั่งตรงข้ามกับมาม่าเจโอ
ค่ะเริ่มขายตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
แรกๆขาดทุนยับเยินมากเลยครับตอนนั้นคนไม่รู้จักเลยแล้วเราก็เป็นแค่ร้านข้างทางธรรมดาครับคนเขาตั้งใจมากินเจโอเดินมาดูแล้วเขาก็ไป
คือเขาไม่ได้ซื้อ
ใช่ครับเขาก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ลองไม่ได้เลยแต่ต้องบอกว่าเจโอเป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่งเลยนะ
แล้วเขาไม่ได้ลอง ค่ะ
วันนั้นอ่ะอีแกเดินมาดู
อืม
ขายอะไร
อืม
ขายไม่ได้หรอเอาอย่างนี้ไหมเอาไปฝากร้านอีขายไหม
อ๋อเหรอ
ใช่ผมก็ทำเมนูเล็กๆไปตั้งไว้บนโต๊ะ
อ๋อ
แล้วลูกค้าก็สั่งแล้วก็ตอนนั้นก็เริ่มมีคนรู้จักเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้น
เขาก็สั่งมาเราก็มาเสิร์ฟในร้าน
ก็เริ่มขายดีขึ้นขายดีขึ้นใช่ครับ
แล้วตึกร้านแรกที่ตั้งคือ
คือริมถนนบรรทัดทองครับผมก็คือที่อยู่ปัจจุบันนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยใช้เวลานานแค่ไหนเราสามารถปลดหนี้10
ครับผม
ล้านอะ
ไม่ถึง2 ปีครับ
ไม่ถึง2 ปี
ใช่ครับ
กับการทำร้านนี้
ใช่ครับ
ปลดหนี้ที่เราเคยมีมากับ10 ล้านหมดเลย
ใช่ครับ
โหขนลุกเลยอะแล้วคุณภรรยาทำหน้าที่เก็บเป็นกระเป๋าตังค์ใช่ไหมคะเก็บเงินยังไงน้องไอซ์แนะนำหน่อยสิ
<laughs>
ก็หนูก็จะแบ่งอะค่ะบอกพี่เขาว่าทุกวันถ้าเราขายได้ขอแบ่งสักประมาณ20หรือ30% ต่อวันนะไว้เป็นกำไรของเราเป็นเงินเก็บด้วยอะค่ะ
อืม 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 ค่ะเคล็ดลับความสำเร็จอะไรที่คุณการคิดว่าทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว
สิ่งที่ผมคิดเนี่ยก็คือ
อืม
ความแตกต่างค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับอย่างของผมเนี่ยทำบัวลอยทำให้มันแตกต่างจากคู่แข่งเรื่อยๆนะครับถ้าวันนี้เราคิดได้ก่อน
ค่ะ อืม อืม
ทำก่อนรวยก่อนครับ
คุยกันมาก็ตั้งนานเห็นว่าเอ๊ะการทำบัวลอยเนี่ยต้องใช้มือในการปั้นรสชาติอย่างเงี้ยคุณไอซ์ควบคุมยังไงคะ
ค่ะ เราก็จะไปเช็คไปชิมตลอดที่โรงงานเลยค่ะแล้วก็ไปดูกับเด็กที่ทำเลยค่ะว่าใช้สูตรเหมือนเดิมไหมเป๊ะไหมค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ อืมวันหนึ่งทำทั้งหมดกี่ลูกคะ
ประมาณ 1,000 กล่องต่อวันถ้าตีเป็นลูกก็อยู่ที่ประมาณ 24,000 ลูกครับ
อืม
ฟังไม่ผิดหรอกครับ 24,000 ลูก ที่นี่เนี่ยเขาผลิตเองทุกขั้นตอน เริ่มจากการนำไส้ลาวามาขูด เพื่อให้สามารถปั้นทรงกลมได้ง่าย จากนั้นนำไส้ไปแช่แข็งประมาณ 1-2 ชั่วโมง ถึงนำมาห่อด้วยแป้งอีกรอบ และทำการแช่แข็งเพื่อมาบรรจุกล่องส่งออกแต่ละสาขานั่นเองล่ะครับตอนนี้เราก็ได้เวลาที่คุณปานธนพรจะมาเรียนการปั้นบัวลอยกับน้องใบตอง มาดูกันว่าฝีมือใครนะที่จะเก่งกว่ากัน
มาถึงช่วงนี้แล้วให้คุณการช่วยสอนห่อบัวลอยหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือ
ค่ะ
เปิดน้ำ
ค่ะ
ต้องเดือดจัดก่อนแป้งอะครับเราต้องใช้ไม่เยอะครับเพราะใช้เยอะปุ๊บเนี่ยแป้งจะไม่สุกแล้วก็ไส้ข้างในก็จะไม่เป็นลาวาด้วยนะฮะแล้วก็เลือกไส้มาหนึ่งไส้นะฮะ
ปั๊บสีชมพ
ก็ผูมมีหลายไส้ก็ห่อแค่นี้เลย
แล้วก็ห่อ
ทำดูง่ายนะคะ
ห่อ
ดูง่ายอ่ะพี่ปาน
ปุ๊บเนี้ย ต้องมิดนะฮะถ้าไม่มิด
มันจะ
มันจะ
จะไหลหมดเลยมันจะเป็นลาวาไหลออกมาตอนต้มหมดเลย
ไว้ มันจะลาวาตั้งแต่ต้ม
ใช่ครับเนี่ยอันนี้คือเสร็จแล้ว
แล้วสิ่งอุ้ยกลมมาก
เฮ้ย
ครับผม
เดี๋ยวนะ
ทำไมง่ายอ่ะ
ใส่หม้อเลยครับผมแล้วก็ทิ้งไว้
นานไหมคะ
นานไหม
ประมาณ5 นาที เมื่อกี้ที่ผมลองทำให้ดูไม่น่ายากเนอะ
ค่ะ
เหม
ยากไหืม
อนจะไม่ยาก
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวลองปั้นดีกว่าไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไง
น้องตองก่อน
อันหนูก่อนก็ได้หนู
ฉันจะดูซิว่าเธอจะไปได้กี่น้ำ
โธ่มันจะไปยากอะไร
เอาดูสิ
เอาสีเขียวเนาะ
อ่ะสีเขียว
นี่
มันคือขนมถ้วย
มันคือขนมอะไร
<laughs>
นี่
เฮ้ยโอ้โหใช้ได้คุณผู้ชมใช้ได้
ครับผม
ดูน้องใบตองโชว์ลีลาการปั้นไปแล้วเนี่ยท่าทางเอาเรื่องเลยนะครับ <laughs> มาดูฝั่งนักร้องของเรากันบ้างพี่ปานธนพรจะลีลาดีขนาดไหนล่ะครับ
มา
พี่ปาน
ได้สิกลัวอะไรคุณกันบอกว่าแป้งไม่ต้องเยอะแต่ก็น้อยไปก็ไม่ได้เดี๋ยวก็จะไม่
ครับผมน้อยไปก็จะไม่มิดใช่ครับ
หนูกลัวมันไอ้นี่เหมือนกันเนาะมันไม่สุกอ่ะ
มิด นี่ดิฉันเกิดมาไม่เคยทำหรอกนะของแบบนี้พูดเลยเที่ยงวิสีราศีชมพู
นี่ ค่ะ
สาวหวาน
เหมือนแบบมีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราลองต้มลอกก็ให้ลูกค้าในร้านลองชิมเลยมะ
อุ้ยอย่าเลยหนูสงสารเขา
เนาะ เนี่ย
มันจะแพงว่ะ
บัวลอยวัยรุ่น
แต่คนนี้เนี่ยเขาจริงจังมากเลยนะครับสำหรับพี่ปานธนพรดูท่าทางแล้วเนี่ยกลับไปเปิดร้านได้เลยนะครับเนี่ยมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้
ให้ผมพูดตามความจริงเลยใช่ไหมครับว่า
ใช่ใช่ค่ะใช่
ไหน ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องหวัง
ไม่ต้องไว้หน้า
ไม่ต้องกลัวใครเขาจะโกรธ อุ้ยตื่นเต้นตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยเหมือนสอบเข้า
อันนี้ สีเขียว
เอาละเอาละ
มหาลัย
นะครับ
ถือว่าได้ผล
เฮ้ย พี่ปานตื่นเต้นอะออกแล้วออกแล้วเหมือนกัน
อันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ทั้งคู่ครับ
เราจะให้คุณการเป็นคนชิม
ปั้นบัวลอยกันเก่งทั้งคู่เลยนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ได้เวลาชิมบัวลอยปริญญาลาวาไส้ทะลักกันแล้วล่ะครับมาดูว่าจะอร่อยเด็ดขนาดไหน
ได้เวลาพี่ปานเราต้องเริ่มจาก
งั้น ได้สิ
original แบบนี้ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วค่อยไล่ไปนะคะจัดเลยคนละหนึ่งหนึ่งถ้วย
ได้ ใช่ไหม คนละหนึ่งเนาะ นี่เดี๋ยวคนละลูกก่อนใจเย็นๆงูหวานนะเราเนี่ย
เชิญค่ะ หนูขอตัดได้ป่ะหนูกินทั้งลูกไม่ได้จริงๆ เป็นมนุษย์แบบ
อืม
เคี้ยวนานอ่ะ
อย่างขิงของเราเนี่ยก็จะมีสูตรที่เป็นสูตรพิเศษของเราแล้วก็เราใช้ขิงวันหนึ่งเป็น10 กิโล
น้ำขิงก็ไม่เผ็ดเกินเนาะพี่ปาน
ใช่ใช่ค่ะ
กำลังดีทานได้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นบัวลอยเผือกทรงเครื่องเราใส่เป็นไข่หวานลาวามาด้วยใช่ครับ
พี่ปานลุยค่ะ
ไม่ต้องให้เกียรติฉันทุกอย่างก็ได้เอาเธอเริ่มก่อ้น
หนูเริ่มก่อนก็ได
ให้
อืม
มีข้าวโพดอันนี้คืออะไรนะคะ
แป้งมันนุ่มให้มันเหนียว มันเชื่อม
มัน
มันหวาน อร่อย
กะทิเราก็จะเป็นกะทิสดเลย
อืมอันนี้อร่อยมาก
หอม
กะทิสดเลย
เลย
กะทิ นี่ค่ะสิ่งที่เรารอคอย
นี่ อันนี้คือคนละหม้อเลยเนาะเรียกว่ากินระดับหม้อ
ระดับเป็นหม้อใส่มาในนมเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นนมสดรสชาติอ่อนๆ
เฮ้ยบัวลอยนมสด
นี่อันนี้ไส้บลูเบอรี่
อืม รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงขายดีคาราเมล มันมีความมีกาแฟบ่อยนิดๆด้วยนะมันเหมือนมี
นิดๆใช่ครับจะเป็นได้น้ำเป็นจะเป็นน้ำตาลคั่วให้มันไหม้
ติดไม่ไหม้ใช่ไหม
มันไม่ไหม้นิดๆมันอร่อยนะมันตัดกันกับนม
นิดนึง ใช่ครับใช่
แล้วที่สำคัญนะเนื้อแป้งอ่ะพี่ปานมันพอดีอ่ะมันเหนียวแต่มันไม่หนึบอ่ะมันเหนียวแบบเหนียวนุ่มอ่ะ
อืม เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้50สาขา
ครับผม ครับ
อ๋อสุดยอดเลยอ่ะ
อืมเอาอยู่จริงๆอร่อยมากอร่อยมาก
เด็ดมากเลย ให้คุณการฝากร้านหน่อยละค่ะ
ครับผมก็บัวลอยปริญญาลาวาไส้ทะลักนะครับปัจจุบันนี้มีทั้งหมด50สาขานะฮะที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นสาขาบรรทัดทองนะครับหรือถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากจะสอบถามว่ามีสาขาที่ไหนบ้างก็ฝากคำถามเข้ามาในเพจได้นะครับหรือว่าโทรมาที่
ค่ะ ค่ะ
0854235625 ก็ได้ครับ
ค่ะ
แฟนเพจบัวลอยปริญญาลาวาไส้ทะลักครับผม
ขอบคุณการ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นอกจากน้องใบตองและพี่ปานธนพรจะได้อิ่มท้องกันแล้วคุณผู้ชมแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงก็คงจะได้เคล็ดลับความรวยและมุมมองของคนทำธุรกิจว่าบางครั้งเนี่ยครับถ้าเรากล้าที่จะแตกต่างมันก็จะทำให้เราเติบโตและประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นเหมือนกับคุณการแม้ชีวิตจะเคยล้มแต่เขาก็กล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อยอดธุรกิจของตัวเองยังไงรายการเศรษฐีป้ายแดงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกชีวิตเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับ